สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีกลางคืนอีกพี่น้อง
สิไปหาใต้เขียด
ออกล่าอีกเมื่อคืนนี้ไปยังแมงจีนุ่นว่าสิไปอีก
มีคัดของเอาเต็มของมีพ่อมัน
คัดคอ เด็กน้อยบ่ไปมื้อนี้ตามผู้เฒ่าลงหวยบัดนี้
ลงหวย
ลงหวยลงห้องพี่น้อง
ได้ มาหาการเขียดได้รอบมัน10 ปี
รอบ10 ปีบ่เฮ้ย
รอบ10 ปีมาหาการเขียด
สมาคือแท้ พ้นสิตกพี่น้องอัน เฮาไปตลาดมื้อนี้นะ บัดอยู่ตลาดพะวามานะพ้นห้ำผักในกลางขางข้างเป็น30 นาที บัดมามามาบัดนี้เนาะเฮ้ยเบามาเบามาผลกะห้วยมันบ่เห็นหุ่งนี่เฮ้ย อย่าย่างไว้แล้วก็ย่างบ่ทันนี่ว่าเห็นบ่ว่าค่ะว่าค่ะตอน แล้วก็ผักพี่น้องผัก30 นาทีบัดมามามาเรื่อยๆเพราะว่า
เห็นอยู่บ่ลั่น
บัดมาฮอดหน้าเพราะว่าบ่มี
ได้บ่แหละ
ฝนแห้งเกิ่งๆบัดมาบ้านเพราะยังบ่มีผล อยู่บักทองเด้ฝนพักแห้งๆหนึ่งพี่น้องพักจนว่าบักเหิงหนึ่ง จึงได้พากันมา ลงหัวลงห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากิน
เปลี่ยนสถานที่หาอยู่หากิน ได้หรือบ่ได้ก็รอลุ้นรอติดตามรอส้มนำกันพี่น้อง
คืนนี้ก็ไปไต่เขียดน้อย
อย่าเผานี้กันไปใส่พี่น้องอยู่นำกันก่อนเนาะ เฮามากันเป็นกองห้อยอยู่ได้พี่น้องโอ้ยเมื่อคืนนี่จักคนเฮ้ยเมื่อคืนนี่ ตกหัวซะเนาะ
เจ็บบ่ลั่น
มื้อนี้หก
เห็นมันเต้นอยู่ดอกขยะ
ตายแล้ว
เมื่อวานนี่หาเมื่อคืนนี่หาโอ้ขี้ฝุ่นหนากล้อง อีลายแม่ใหญ่เหมือนพี่น้องเอ้ยนำหนาพาทางโดยแม่ใหญ่เหมือน เมื่อคืนนี้ลูกชายมื้อนี้แม่พามาบัดนี้เอ้า
ครับ
ไปบอกไปบอก
เห็นอยู่เดียวนี่
ได้ตัวนึงเลยคัดข้อนี่บ่ถือที่มันปากมันจะเข้าแอวแล้วนี่
เอ้า เพิ่นว่าโหไปเยี่ยงเขียดกับบ่ชวนกันอีกเนาะเพิ่นว่าได้ยายเหมือน กูเมื่อย
ที่แตกมันชวนหนูไป
กูเมื่อยกูไปดอกเพิ่นว่า ยายริ้วได้บ่ได้ชวนบ่ โอ้มาเยี่ยงบ่แห้งๆนี่พี่น้องเอ้ยสิได้ตีกันแล้วมื้อนี้น่ะคันเยี่ยงบ่เป็นก็เอามาสิเยี่ยงเองนี่นะเขียดน้อยเต้นโผล่ๆในตีนนี่ โอ้ย โอ้ยหล่าเอ้ยบ่ได้ดอกหล่าเอ้ย นี่นะเขียดอุ้ย อันนี้แมงไม้บัดนี้ ฮักเด้อฮักขาเด้อ
โอ้เขียดน้อยหลายนะ
จับเขียดนำกันเด้อพี่น้อง
เก้ออยากล่มเลย
อยากล่มเลยอ่ะฮักขาเนี่ย
หักขาบ่เขียดน้อย
เขียดน้อยฮักโลดบัดเอาเมื่อแล้วมันยาก โอ้ลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพอได้จับอยู่ได้เด้นะ อันนี้อะ
โอ้ยก็เฮาบ่ถือ
จับเขียดกับบ่ถือโอ้ยลายเอ้ย
โอ้ยนี่
ยังบ่ได้เมื่อง่ายพี่น้องเอ้ย
ลงน้ำ
อู้ย เฮ้ย ที่รัก เท้า อยู่ใช่แหละ ของก็ถือมาหน่อยเดียวนี่แหละ
นี่มันเต็มอยู่บ่
สิบ่เต็มกับน้ำเจ้านี่แหละ อึดอึดพี่น้องเอ้ยเขียดนะ
หน้าไปของเธอ
เต้นในสายาย
ที่ไหนก็เห็นคุณ แล้วเขาจะจับอยู่
มันบ่แม่นเขียด
เดี๋ยวแม่ยังใส่
เดี๋ยวให้วางนี่เฮ้ยเก็บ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 
โอ้เครียดค่ะ
อ่ะค่ะ
เออบ่เห็น
โอ้ยแมงไม้พี่น้องเห็นบ่เขียดตัวนี้โตดโปดอันนี้อ่ะอ๋อนี่นี่อ้าว แมงไม้กับพ่อแมงไม้โอ้ยผู้หักขาเขียดกระซะเถอะเด้ พี่น้องเอ้ย
นี่กูบ่เห็น
เอานี่สามตัวผู้ใดในมือนี่นะ
เออ
จับอยู่
ตาย
เริ่มมีแล้วพี่น้องวางนี่ฮึ ป้าเต้นชุนเชียนชุนเชียนอยู่ไรเห็นบ่ เอาอะ อ่ะนี่นี่ หักราคาหนึ่งยังคาหนึ่ง
เครื่องเสียกันมันก็เห็น
อุ้ย ใช่แหละ
อุ้ยจะตัวใหญ่แค่นี้
เอาอะ ไว้ไว้ไว้สิจับตอน คือคนเห็นนี่ได้
ปีนได้หลายเลย
เห็นอีหลีนี่แหละเอาอะ
เอาใหม่นี่
มานอยู่พี่น้องมานมานบ่มีย่านออกมากันหลายคน บ่ย่านดอกผีนะพี่น้องบ่ย่านผีดอก
ปีนได้จ้ะ
บ่ย่านผีหลอกมีแต่สิหลอกผีก่อน <laughs>
อืม
เอาเถอะ
ไปเด้อฮะนี่
นี่นะนี่เห็นอยู่ อ่ะ สมมาเขียดน้อยได้พี่น้องเอ้ย น้อยเรียรอได้ เท้ามาพี่เท้า วู้
หลายได้เลย
คิว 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 ใช้เท้าจะอยู่ใช้
เต้นกับบ่จักจุดจัก
เดี๋ยวนี่นี่นี่
มันบ่ออกไงเอ้ยมันส้นอยู่ไง
เห็นบ่
เห็นเห็นเอา จับเอาน้ำก่อนเห็นอยู่
ไม่ได้มากเนาะ
มันบ่ออกเขียดบ่ออกพี่น้องเอ้ย เอาจับเอานี่ หักยากที่หักขาเขียดนะ หักแล้วปอนใส่รถ
โอ้โหมันฮักตัวใหญ่เนาะ ถ้าเสียไม่หน่อยก็ยากยาก
เอาเถอะอะ มานอยู่พี่น้องมือนี่มานอยู่ไปแต่สิได้ปั้นเศร้าอยู่ ซ้ายมาลบอยู่ซ้าย ลบอยู่ซ้ายกับบ่พ้นดอก เห็นบ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮาเห็นบ่ เป็นได ว่างนี่ โอ้
เขียดทุกแล้ว
เขียดซบแลมพี่น้องว่าซั่น พาพี่น้องมาไต่เขียดไต่กบอิหยังยาย
เขียดหนายาว
เขียดหน้ายาว เพิ่นว่าเขียดหยังเกาะค่ะค่ะ
เขียดชอบแดง
เฮ้ยมาพี่เฮ้ย
นี่แล้วเนาะ
มีอยู่เฮ้ยมาพี่เท้า
เอ้ยอยากกินน้ำนะ
แตกครบๆเอาเฮ้ยเอาเท้า
ญาติว่ามันอยากไปจากที่บ้าน
เท้าเท้า อืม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 โอ้ยพี่น้องสิว่าเลยอีหยังเนาะอืออืออืออยู่ คุบเขียดพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยแตกแตกแตก
อิ่มบ่
มา
หน่อยแท้
อีไม่ไหวแล้วมาหักขาเขียดนี่
โอ้ยกินน้ำอึกเดียวก็อิ่ม
มาอยู่ใกล้มันยังเมื่อรถเขียดลายว่ะ เอ้าเท้า ผู้ฮักนี่ฮักบ่ทันเลยมันยังเมื่อเอ้ย เออเขียดมาใกล้มันยังเมื่อเลยเขียดลายโลดเฮ้ยเอ้ยมาใกล้แล้วโลดนี่ยืนหาเขียดนี่ก็เป็นชั่วโมงหนึ่งพุ่นละเจ้านะเฮ้ยเอ้ย
อ้าวปุดออกน้ำก็มี
เอ้า อู้ตัวใหญ่เลยพี่น้องตึม
ต่ำ
เอ้าคุบบ่ทันซะบ่โอ้ยมอแต่อยากสู้ <laughs> มอแต่อยากสู้หลายคายขี้หนาซ้ำ
พ่อมาจะเอาคนนั้นพ่อพูดถึง
พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งมารับนี่
คันว่ากล้องแกล้งหน้าแกล้งหลังก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าเบื้องหนึ่งจับเบื้องหนึ่งเยื้อง ตามก้นมันยังเหมือน <laughs> แมงไม้เขาดัง
บอกว่ามีมัน
คือติงตอกติงตอกโลด แมงไม้กับพ่อแมงไม้ได้พี่น้องเอ้ย แมงไม้ลอยลอย มาใกล้อย่าเหมือนเฮ้ยลงมาลงมาเท้า
นี่ส่องไปอีก
เท้ามาฮักเท้า
น่ะ
เท้าจะเตรียมมาฮักคาอย่างเดียวโลดเท้าเอ้ย ถ้าตัวขี้โมขนาด จะบ่ได้ขี้โมได้เลย
ฮะ
มันก็ได้อยู่
มันก็มีอยู่
เอาอะนี่ไปน้ำก็มีเลยนี่
นั่นอะไรหมอนี่ไปชึ่ง
ก็ยังสิหาเยื่องเขียดพี่น้องเอ้ย ให้มาฮักขาเขียดซื่อๆก็ยังเห็ดเขียดรุดมือ โพดโพ โม่หมักแตงอีหลีนี่
เห็นอยู่อันตลาดดงเขาขายเขียด ตรงแม่ของกูดีแล้ว
โอ้ย
มันก็ติดหมดลำ
หนาหยุ่งแท้ <laughs> ฮักขาเขียดซื่อๆกะ บ่ซ้ำบ่ได้หาบ่ได้เขียดมาตั้งแต่ผู้นี่ๆๆๆๆๆอย่าเต้นนั่นนะลูกอย่าเต้นนั่นรอแม่ด้วย เอาเท้าอ่ะ ฮักขาเจ้าหน้าที่เจ้า
มาต้อมดังกัน
เออนะตอมหนาพี่แมงไม้กับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดว่าแมงไม้น่ะหลายหลาย
เขาคือดังเขา
เอาเท้าอ่ะ
อย่างเงี้ยดังปุ๊บ
โอ้ยเอาตัวนี้ก่อนนี่เออแมงไม้ย่าแมงไม้เขาดังเขียดเพิ่นก็ยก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  ก็เห็นแมงไม้เขาดังเพิ่นก็ยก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  โอ้ย
อะไรอะไร
เห็นหนอดดังเขียดยกยกได้เด้อนี่พี่น้องเอ้ยจักสับใด โอ้ย ตายแหละ แมงไม้ลายอีหลีอะลออันนี้นะ <laughs> สิเยื่องเขียดได้อีบ่นี่นะ เดี๋ยวยายหอยกับกี่นี่เอา
แม่บ้านมาเก็บหอยบ่
จ๊ะเอ๋เอาไว้อะ ไปติดจักจันมื้อน่ะก็เขาบ่ได้เห็นได้เขาเขาน่ะ คอยน่ะคือว่าจักจันน่ะอบๆอยู่อหลีเขาน่ะบ่เห็นจักจัน เขาน่ะมาให้คอยว่าเป็นน้ำมึงมานำเขาว่าเขาเลยช่วยเขาว่า
โอ้ยนี่นั่นแหละกูไปกับปลาหมอกนั่นปลาหมอกมันติดเอาติดเอา กูนั่นได้10 โต20 โตปลาหมอกได้เป็นร้อย
โอ้แมงไม้ลายอีหลีนี่ เยื่องหานำกันพี่น้องตึม
ไปบนหันเหนือบนมือได้บุ
เท้าอะ ส่งดู
เบิ่ง
หักขาเบิดอยู่บ่ โหป้าทุญาเอ้ย
ไม่เครื่องข้องพุ่นนะ
ห้วยเครื่องของพุ่นแล้วนี่ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เครื่องของเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ของก็ได้ซ้ำหมากอิหยังเขานี่ อันนี้อะเอ้ยนี่อีคำอีคำอีคำ อีน้อยอีน้อยอีน้อยปึกอีน้อยตุ้ยเฮ้ยอะจับเอา
นี่
เออนี่
ตู้
อีน้อยต้นอีน้อยต้น
โอ้ไปซ้ำ
นี่นี่เอานี่ เออมาใกล้แม่ยายเมื่อหลดมานพี่น้องเอ้ย อันนี้อะ อู้ยาเอ้ยขนาดฮักขาเขียดได้ยังไงมันเต้นลงมาให้เขาจับเถอะที่สองลานเคยเจ้านี้เนี่ยได้เดี๋ยวนี้
เป็นโลกตัววิ่ง
พี่น้องเอ้ย ขนาดให้ฮักขาเขียดได้ยังบ่ได้นี่นะ โพดโพเลยได้ มานอยู่เด้อเจ้าเห็นว่ากะ พอได้แกงพอได้อันนั้นอยู่ได้นี่ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเถียว แมงไม้ใบหญ้า
งานที่กว้าง
ได้หลายเติบไปได้พี่น้อง
หลายหลาย
เดี๋ยวนี้กลางเว้นมันแดดเลยพี่น้องเอ้ยมันล่ากลางคืนอ้าเครียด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  มันล่ากลางคืนอ่ะอู้เท่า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  นี่อ้าว
มันข้ามบ่
บอขาน้อย ตาเขียดบอบ่แม่น นี่อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอ้ายอันเนี้ย นี่แน่จะไปไหน อยู่กับข้า แมงไม้เริ่มร้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาเย้สิประทันนะนี่ จักใส่อะไรตัวนี้บ่เห็นซ้ำ ทิ้งใหม่ให้มันติดใหม่อู้ อู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจ้าขอยคุบยังได้อีโมอีโม ตาหากิน อ่ะ หักราคาหนึ่ง หนะมาใกล้มันยังเงินแล้วอุ้ยมันมานรถมันมารถความมานนะ
มันบ่ได้เต้นได้ตัวนี้
ตึม
ตุย
มันตุ้ยมันเต้นบ่ไปอ่ะ บ่หย่ามันบ่อยากออกเนาะ จะว่าบ่ เขียดบ่อยากออกพี่น้องเอ้ย ต้องหาปืดเอาน้ำหูน้ำฮีมันนี่ นี่เด้นี่ โอ้ย ม่วนโพดโพพี่น้องเอ้ย คืนนี้
เกิด
ค่ำคืนนี้ม่วนอีหลี
ไม่ อะไรมาควง ค้ำแข้งค้ำขาปวดอยู่
ผู้ฮักขาก็เขี่ยบ่อยลวงบ่อยหลายก็ฮักบ่ทัน เยี่ยงเขียดนำกันจนสุดเด้อพี่น้องเด้อ จนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเป็นกำลังมกกำลังใจ ขอบใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้อง ทุกๆกำลังใจพี่น้อง จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มืดแน่แจ้งแน่ก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าพี่น้อง เฮาสิมี <laughs> อิหยังของมัน สิมีอิหยังมาแนะนำให้ คลิปต่อไปก็รอลุ้นนำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่ลาสายยาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง